วันนี้มาดูกลุ่มบุคคลต่างๆจำนวนสิบกลุ่ม สิบกลุ่ม ที่มีอยู่บนโลกอยู่ในประเทศต่างๆทุกประเทศ ทั่วโลกที่สำคัญสำคัญ สิบกลุ่มดังนี้ หนึ่ง กลุ่มผู้ผลิตสินค้าได้แก่เกษตรกรและโรงงานอุตสาหกรรม รวมถึงแรงงานกรรมกร อย่างในประเทศไทย ที่ใช้แรงงานจากภาคเกษตร สองพัน คูณพันกิโลเมตรบนบก หนึ่งพัน ล้านไร่ ครอบครัวละหกสิบสามไร่ แรงงานวัยทอง มีวัฏจักรของแรงงานจะกลับบ้าน ทำงานครึ่งวันทั้งปีทั้งชาติ แรงงานส่วนนี้เป็นแรงงาน กรรมกร ภาคแรงงานก่อสร้าง บ้าน อาคาร อาคารสูง โรงงานอุตสาหกรรม และผู้ผลิต ชิ้นส่วนติดตั้งเครื่องจักรและผลิตเครื่องจักรโรงงานอุตสาหกรรมอย่างฝรั่งก็มี กลุ่มเป็นกลุ่มที่หนึ่ง กลุ่มที่สองได้แก่กลุ่มตัวแทนจำหน่ายห้างหุ้นส่วนและร้านค้าปลีก กลุ่มนี้จะมีแรงงานเก็บเกี่ยวผลผลิตยกขนขนส่ง กลุ่มบัญชีช่างตวงวัด อยู่ด้วย และกลุ่มที่สามนะครับกลุ่มข้าราชการนักการเมืองพระครู กลุ่มนี้จะทำหน้าที่ช่วยดูแลรักษาผลประโยชน์ ให้กับประเทศชาติและประชาชน กลุ่มที่สี่ได้แก่กลุ่มธนาคารผู้ค้าทองคำ กลุ่มทูตทูตานุทูต ซึ่งจะผลิตธนบัตรและดูแลดุลการค้า บัญชี ดุลการค้าอัตราแลกเปลี่ยน กลุ่มที่ห้าได้แก่กลุ่มศิลปินดารานักร้อง นิตยสารวารสาร และสิ่งตีพิมพ์ที่มีสิทธิบัตรและมีค่าตอบแทนประเภทบุคคลสาธารณะ รวบรวมเงิน เอก กลุ่มที่ สามข้าราชการสี่ สี่สิทธิ สี่กลุ่มศิลปินดาราห้า กลุ่มสื่อมวลชน ผู้จัดรายการทีวีวิทยุโทรทัศน์ ผู้จัดรับจ้างโฆษณาสินค้า กลุ่มที่ หก คือกลุ่ม บริการ โรงแรมขนส่งมวลชน กลุ่ม หนังสือพิมพ์นั่นเนี่ย ไม่ขายเหมือนกัน กลุ่มต่อไปคือกลุ่ม เด็กและเยาวชนคนชราคนพิการพระภิกษุใหม่ ที่ ขอเงินจากแรงงานของบ้านที่ออกไปทำงานนอกบ้าน และกลุ่มที่สิบจะเป็นกลุ่มแบ็คลิสต์เช่นขี้คุกขี้ตาราง ก่อคดีอุกชะกันสะเทือนขวัญนักโทษอาหารในคุกในเรือนจำกลุ่มคนหลบหนีเข้าเมืองกลุ่มคนเลือดสีดำ หัวใจอยู่ข้างขวารวมทั้งคนที่มีโครโมโซมซีกเดียวที่มีเลือดสีแดงอยู่ท่อนล่างและท่อนบนครึ่งตัว เกินสามนาที ครบไหมเนี่ย สิบกลุ่ม ผู้ผลิต มาตอนนี้ทางสำนักปีกข้าราชการ นักการเมือง ดาศิลปินดารากลุ่มโฆษณาสินค้า กลุ่ม เด็กและเยาวชน ครบป่ะลองไล่ดูสิ กลุ่มผู้ปฏิบัติและทูตานุทูตทูตนั้นจะรวมถึงสถาบันพระมหากษัตริย์ด้วย ซึ่งจะดูแลเรื่องการผลิตธนบัตร กลุ่มสุดท้ายนั้นกลุ่มแบ็คลิสต์หรือบัญชีดำ